ปัสสัทธิ ความสงบ ปัสสัทธิความสงบกายและความสงบจิต ซึ่งมีสองอย่างคือกายปัสสัทธิและจิตตปัสสัทธิ กายปัสสัทธิก็คือสงบกาย จิตตปัสสัทธิก็คือสงบจิต คนเราส่วนมาก ถ้า ยังไม่เข้าใจ ไม่ถึงธรรมชาติเดิมแท้ ก็จะมีลักษณะ ที่ เป็นไป ตามอารมณ์ต่างๆ ทั้งอารมณ์ที่ชอบใจและอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ดังนั้นคนที่จะสงบกายสงบจิตไม่ได้ ก็จะไหลไปตามอารมณ์ อารมณ์ชอบก็ไหว อารมณ์ไม่ชอบก็ไหว อารมณ์ชอบก็ดึงเข้ามาหาตัว อารมณ์ไม่ชอบก็ผลักไสออกไป ดังนั้น คนเราจะไม่มีกายปัสสัทธิ ไม่มีจิตตปัสสัทธิ ถ้ายังไม่มี การเห็นแจ้งธรรมชาติเดิมแท้ เพราะธรรมชาติเดิมแท้ ไม่มีการเคลื่อนไหว เป็นสภาวะที่สงบ เป็นสภาวะที่เรียกว่าสันติ นัตถิสันติปลังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสุขไม่มี ก็คือการที่ไม่เคลื่อนไหว การที่สงบนี่แหละ ฉะนั้นจะสงบได้ ก็ต้องเห็นธรรมชาติที่เรียกว่าเดิมแท้ ซึ่งธรรมชาติเดิมแท้ที่เรียกว่าจิตเดิมแท้ ต้นธาตุต้นธรรมนี้ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้เป็นอะไร ทุกอย่าง สรรพสิ่งว่างเปล่า เป็นสุญญตา การเป็นสุญญตาเนี่ยเป็นแหล่งเกิดของการเคลื่อนไหว ดังนั้นเมื่อเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้แล้ว ภาวะก็คือสงบนิ่ง ภาวะที่สงบนิ่งตรงเนี้ย ก็คือ จิต ตรงนั้น ได้เข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้แล้ว การที่มีสภาวะที่สงบกายสงบจิตตรงเนี้ย ก็จะมองเห็นอารมณ์ต่างๆมาปรากฏ แต่ ก็ อยู่มันเป็น